ไรหูจะเข้าไปทำลายเยื่อหุ้มสมองของน้องนะครับทำให้น้องป่วยหรือขั้นรุนแรงนะครับ ทุกคนน้องอาจจะตุยได้เลยนะครับ ถ้าน้องแมวใครมีอาการคันหูเกาหูบ่อยก็อย่าลืมนะครับเช็คหูเปิดหูดูนะครับนี่เห็นไหมพวกขี้หูไรหูกลิ่นเหม็นเยอะมากครับทุกคน จะมีวิธีง่ายๆนะครับที่จะมาทำความสะอาดหูให้น้องนะครับจะใช้น้ำยาหยอดหูสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับเป็นของแบรนด์ไทยโยโย่เพชรกับเทคโนโลยีจากสหรัฐอเมริกานะครับสัตวแพทย์แนะนำหยอดลงไป สองถึงสาม หยดแบบนี้ คลึงใบหูให้น้องเบาๆเพื่อที่จะให้น้ำยาเข้าไปกำจัดไรหูข้างในนะครับ ตัวนี้จะทำมาจากพืชนานาชนิดนะครับ ไม่เป็นอันตรายจะเป็นสูตรอ่อนโยนครับทุกคนสามารถใช้ได้ทั้งกับน้องหมาน้องแมวนะครับ ดูขี้หูไรหูเพียบเลยเห็นไหมก็ใช้ cotton bud นะครับแหย่เข้าไปตามซอกหูของน้อง ดูหู ไรหูเพียบเลยครับ หลังจากที่หยอดหูแล้วก็ทำความสะอาดหูให้น้องนะครับ หูน้องก็สะอาดมากขึ้นนะครับ ทุกคนสุขภาพหูของน้องก็จะดีขึ้นนะครับ ก็แนะนำให้ทุกคนใช้น้ำยาหยอดหูสัตว์เลี้ยงตัวนี้ครับ ตัวนี้ใช้ดีมากผมใช้ประจำเลยพิกัดอยู่ในตะกร้านะครับ ใครสนใจก็ตามเข้าไปกดได้เลยครับ